สิ่งหนึ่งตัวเองก็เชื่อเรื่องแบบพวกออร์แกนิก
เชื่อมากพี่มด
โอ้เชื่อ
หรือแบบว่าทุก
อายุขนาดนี้
อืม
วันเนี้ยเขาบอกอายุเรา35ขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มหาไอ้น้ำมันสกัด
อืม
จริงๆมันเริ่มจากน้ำมันมะพร้าวก่อน
ครับ
อ่าใช่
ที่เมื่อก่อนเราต้องตักน้ำมันมะพร้าวใส่
โอ้ทุกคนต้องซื้อ
หนึ่ง
ปากอ่ะ
น้ำมะพร้าวเป็นขวดๆนะนั่งกิน
ช้อน
ใช่
ทั้งช้อนเนี่ย
สกัดเย็นอะไรอย่าง
นึกออกป่ะ
จริงๆจริงๆ
เงี้ยเนาะ
เออ
จริงๆจริงๆมันช่วยนะเลยเพราะตู่เนี่ยเขามีปัญหาด้วย
เออ
ครับ
เรื่องเข่าเขาเรื่องอะไรยังไงที่เขาไปผ่าตัดเข่ามา
คือช่วงปีที่ผ่านมาปัญหาเรื่องเข่าเยอะมากถ้าเกิดใครเห็นข่าวก็คือผ่าตัดเข่าเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่เขาผ่าจริงเข้าโรงพยาบาล
เป็นผ่าแบบสองกล้องทะลุ
อืม
สองด้านเลย
ผ่า2 ครั้งนะครับ
อืม
ครั้งแรกเมื่อประมาณ4 ปี 5 ปีที่แล้ว
7 ปี7 ปีที่แล้ว
7 ปีที่แล้วจำรายละเอียดไม่ได้แล้วผ่าอีกรอบหนึ่งเพราะว่าครั้งแรกคือทำแล้วมันยังไม่ได้เคลียร์ปัญหาทั้งหมดเกี่ยวกับแคลเซียมในเข่าของเขาก็ต้องกลับไป
แล้วก็ผ่าอีกรอบหนึ่ง อืม
ค่ะ
แก้ใหม่
เพราะใครบอกว่าจริงๆแล้วยิ่งแก่มันก็ยิ่งไอ้น้ำหล่อเลี้ยงก็ยิ่งน้อยลง
รอบนึง ยิ่งน้อยลงใช่ครับ
คอลลาเจนมันก็เริ่มน้อยลงแม้กระทั่งแต่แคลเซียมในร่างกายของเราเมื่อก่อน
ใช่ครับ
ใช
เนี่ยรุ่น่ พ่อรุ่นแม่ของเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่พอหรอกเราไม่เข้าใจเมื่อก่อนเราเห็นเอ๊ะทำไมปู่ย่าตายายเราทำไมชอบนวด
อืม ใช่โอ้โหตอนนี้ติดนวดมาก
ตอนนี้เข้าใจทุกอย่างพูดเลย
ติดจริงๆ
ตอนนี้เข้าใจทุกอย่างว่าทำไมเวลาเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนพ่อแม่เราไปต่างประเทศเดินได้น้อยจังเราได้เดินตั้งแต่โหตั้งแต่กี่โมงถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองทำไมพ่อแม่เราต้องกลับโรงแรมไปนั่งพัก
จริงๆครับ ใช่
ทุกวันนี้เข้าใจแล้ว
ทุกวันนี้ตอนบ่ายเข้าโรงแรมมีความสุขมากเลย
เข้าใจ
เขาบ่ายเข้าโรงแรมพักก่อน
ขอพักสักแป๊บหนึ่ง
ขอพักแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งนั่ง
ชาร์จแบตก่อน
สมัยก่อนไม่เป็นกันเนาะเมื่อ
ก่อน
ไม่เป็นพี่
ก่อนเดิน แต่จริงๆแล้วเราจะเห็นใน TikTok เขาจะมีการพูดถึงตัวหนึ่ง
ครับ
คือโปรทิว่าแบ็กซีด
ใช่
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
มันเป็น น้ำมันงาสกัดเย็นเนาะ
ใช่
ซึ่งตัวนี้ตอนแรกอะไม่ได้รู้จักเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มาเสพ
ครับ
TikTok เยอะขึ้นแล้ว
TikTok
ชอบมาก
ก็ไถ ไถไถไถดูแล้วตกใจมากคลิปหนึ่ง100
ใช่ครับ
ล้านวิวบ้า
ถูก
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
มันเป็นไปได้ไงคือได้ล้านวิวนี่ก็น้ำตาไหลแล้วเนาะพวกเราอะ
ถูก
เออ
นี่เขา 100 ล้านวิวแล้วคอมเมนต์แบบหลาย
ใช่
โอ้โหหลายพันมาก
พัน ก็เลยเข้าไปดูมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่เคยใช้ตัวนี้แล้วเขาก็เหมือนมาเล่าประสบการณ์ว่าเหมือนเขาใช้แล้วมันดีจังเลยเขาก็เลยมาแชร์แล้วมันตรงกับปัญหาที่เราเป็นอยู่ก็คือเราเป็นเรื่องกระดูกเสื่อมคือตอนนี้เหมือนเป็นกระดูกเสื่อมก่อนวัย
ใช่ครับ อ่า อืม ครับ ใช่
ครับ
อ่าใช่
คือคุณหมอบอกว่ามันอะไรที่เสื่อมไปแล้วก็เสื่อม
อืม
ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ทำได้แค่
อืม ประคองไว้
ชะลอประคองไว้ประคองไว้ใช่ค่ะ
ประคองไว้อย่าให้มันไปเร็วกว่าที่ควรเป็นแล้วคือพูดจริงคือ
ฮะ
ใน TikTok Shop เนาะมันมีตะกร้าเดี๋ยวนี้คือเรา
เราจะดูได้
ก็ช็อปใน TikTok เยอะแล้วพอ
ใช่
มันง่าย
ไปดูหมวดอาหารเสริมอะเพราะเราหากินไงหาว่าจะกินตัวไหนก็ไปเจอตัวนี้ก็เลยเขาติด top ในนั้นด้วย
ทุกวันนี้คุณรู้ไหมฮะมหาวิทยาลัยทุกที่ของประเทศไทยเนี่ยเขาจะให้
ครับ อืม
ค่ะ
นักเรียนเนี่ยให้ที่มหาลัยฝึกทำวิจัย
ครับ
ครับ
เห็นไหมฮะเราจะบอกว่ามช.ก่อทำอันเนี้ยเขาบอกเป็นศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลราชธานี
ใช่แล้วก็วิจัยมาทั้งหมด16
ใช่ครับ
ปีนะคะไม่ใช่แบบแป๊บเดียว
โอ
ถูกต้อง
้
ชื่อสายพันธุ์อุบลราชธานี3
อ่า
โอ้
คือตอนก่อนกินอ่ะเราก็
ใช่ครับ
หาข้อมูลด้วยเพราะเดี๋ยวนี้มันก็
มันเยอะอะเนาะ
จริงปลอมอะไรเราไม่รู้เนาะเราต้องหาข้อมูลเยอะๆๆว่ามันมีอะไรบ้างอย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยมีตัวนี้นะแต่มีอยู่จึ้งหนึ่งพอไปดูส่วนประกอบนึกออกไหมเราก็ต้องไปดู
มันเยอะมาก มันเยอะมาก ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วก็เลือกกินตัวนี้เพราะว่ามันมีสารที่ว่าคือเซซามีน
สารเซซามีนใช่ฮะ
อนุมูลต้านอิสระซึ่งแบบ
อ๋อ ค่ะ
ใช่
วัยเรานี่คือ need มากอะไรอย่างเงี้ย
จำเป็นจำเป็นมากๆครับ
แล้วก็มีแคลเซียมด้วยช่วยเรื่องเสริมกระดูกต่างๆ
มีแคลเซียม ถูกต้องครับแคลเซียมแค่ลเซียมที่มากมาก
ใช มากกว่านมวัวนะคะมากกว่านมวัว
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ 6 เท่า
6 เท่า ใช่
เอาเขาถึงบอกมนุษย์เราอะที่จริงแล้วเกิน10 ขวบแล้วอะ
อืม
เราไม่ได้นิดนมวัวแล้วนะ
ใช่
อ่า
สังเกตไหม
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วเขาบอกวันนี้หลัง30ปุ๊บเนี่ยหนึ่งเราต้องการสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant เนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ที่จริงแล้วเมืองนอกเขาวิจัยกันมานะแต่เขาบอกไอ้ตัวเนี้ยที่
สำคัญมาก
เขาใช้ศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลราชธานี
เออ
กว่าจะได้ตัวเนี้ยเขาใช้เวลาวิจัย16 ปีนะฮะ
ถูกต้องครับ
ใช่
อืม
16 ปีเขาจึงตั้งชื่อตัวนี้ว่าอุบลราชธานี3เพราะเขาเชื่อว่าไงหนึ่ง
ใช่
มันให้สารเซซามินสูงพอที่ร่างกายต้องการ
อืม
ใช
ถูกต้องครั่บ
สองมันมี antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีแคลเซียมด้วย
ครับ ครับ
ก็คือพันธุ์เฉพาะพันธุ์นี้เท่านั้นถึงจะ
ใช่ค่ะ
ถูก
ใช่ครับ
ได้สารแบบ
เพราะพันธุ์นี้ใช
ใช่
นี้ถูกป่ะ
่
วิจัยเพื่อปลูกไอ้งาดำเพื่อให้ได้สารเหล่านี้เลย
ใช่
ถูก
ค่ะ
ถูกต้อง
ต้องครับ
16 ปีโอ้
ค่ะใช
ถูกต้อง
โห
่
โอ
ก็ใช้ระยะเวลายาวนาน
เขาบ้อกแม้กระทั่งโรงงานเนี่ยก็ใช้โรงงานที่เป็นโรงงานมหาชน
ใช่เป็นโรงงานที่ได้
ครับ
GMP นะคะก็เป็น
ครับ
ครับผม
pharmaceutical grade ด้วย
ถูกต้อง
อ๋อ
พอได้ยินอย่างนี้แล้วมันก็มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
น่าเชื่อถือ
ใช่ครับ
เรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็คือก็ลองแหละก็มันกดง่ายก็กดสั่ง
อืม
กดเลย
มันเป็นเทคโนโลยี
ค่ะ
กดเลย
ใหม่นะเป็น softgel
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้
นี่มัน
softgel ใช
softgel
มันก็จะดูดซึมได้
่
ดูดซึมได้เร็ว
เร็ว
ถูกต้องครับ
ใช่
แล้วเชื่อไหมว่าตอนมีช่วงหนึ่งอ่ะถ้าเกิดใครได้ติดตาม IG ก็จะเห็นว่าเดินทางบ่อยมาก
อืม
จะมีทริปช่วงต้นปีอ่ะเดินรู้สึกตัวเองแล้วว่าเดินได้น้อยลงเยอะมาก
ครับ
จริงๆครับจริง
เดินได้แบบครึ่งชั่วโมงรู้สึกว่า ไม่ได้แล้ว
กรอกกรอก
ต้องนั่งพักนี่นู่น
ผมพูดตัวเองผ่าตัดมา
พอผ่ามาแล้ว
ๆขาสองข้างเขาไม่เท่ากันนะฮะ
ตอนแรกก็รู้สึกว่า
ข้างจะเล็กกว่า
ทำใจระดับหนึ่งนะรู้สึกว่าอ่ะรับตามสภาพ
อืม
อืม
อ่า
จนมาแบบกินตัวนี้เสร็จปุ๊บทริปล่าสุดที่เราไปกันมา
ครับ
ไต้หวัน
อ่า
เฮ้ย มันเดินดีขึ้น
คล่องตัวขึ้น
เยอะเดินได้ยาวขึ้นเยอะ
เดินได้นานขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
อาการเจ็บปวดมันหายไปอย่างนี้เหรออ๋อ่กินวันละกี่เม็ดหนึ่ง
ใช 2 เม็ดเอง2 เม็ดก่อนอาหาร
2 เม็ดครับ
เออให้มันซึมซับเข้าไปก่อน
เช้าหรือ มื้อเช้าหรือเย็นก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตื่นมาก็กินเลย
อ๋อตื่นมา
ก็จริงๆกิน
ง่ายจะได้ไม่ลืม
ก็กิน
กินกินกินเลยชัวร์ดี
ใช
ก็จะได้ไม่
่
ตอนท้อง
แต่บ้านเขา
ลืม
ว่าง
อย่าลืมว่าพวกเขาออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
ถูก
ด้วยประกอ
ทานอาหาร
บกัน
ใช่
ประกอบกัน
เพราะอันนี้เรียกว่าอาหารเสริมเนาะดังนั้นมันก็ต้องประกอบไปด้วยอาหารที่ครบ5หมู่ด้วย
ถูกต้องครับ
อาหารหลักด้วยแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลัง
ใช
ถูกต้อง
กายอย่างสม่ำเสม่
น่าสนใจ
ฮะ
อด้วย
อืม
คือพอบอกว่ามันเป็นอาหารเสริมเนี่ยอยากให้กินให้ครบโดสและต่อเนื่อง
อืมใช่
มันถึงจะเห็นผลเพราะว่าถ้าซื้อแบบเหมือนตามโปรแล้วเอาไปแจกแป๊บเดียวหมดก็
ใช่ค่ะ อืม ไม่เห็นแบบ
มันไม่เห็นผลไง
ใช่
เขาต้องกิน
มันไม่เห็นนะ
มันต้องกินอย่างต่อเนื่องไม่งั้น
ต่อเนื่อง
เข้าใจว่าเป็น
ใช่
ไม่เห็นผลหรอก
ยาว
เสริม
เพราะมันเป็นธรรมชาติ 100% เลย
ๆค่ะ
ใช่
วิจัยต้อง16 ปีกว่าจะได้งาดำ
ถูกต้องครับ
จริง
ที่เป็นขนาดนี้นะ
ถูกต้อง
อืม
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะฮะ
add ไลน์ไปเลยครับ
อันนี้คุ้มสุดๆครับ
100 ล้านวิวเนาะ
ไม่ธรรมดา
เยอะมากน
ไม่
เนอะ100
ะเยอะ
ธรรมดาจริง
ล้านวิวเยอะมาก
มากเยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
นะ เยอะมาก
คือของถ้าไม่ดีคนไม่บอกต่อหรอกครับ
ครับ
ใช
โอ่เค
เพราะเราเป็นสายออนไลน์เรารู้ไงกว่าจะได้ล้านวิวมันไม่ง่ายอ่ะ
ไม่บอกต่อหรอก
อืม